ผมบอกได้แล้วนะ บอกได้เลยยุคนี้นะครับ ผม confirm สั่งการทุกคุณทุกคน
อืม
ผมทำนายอนาคตไม่เคยพลาดนะ ผมพูดทุกครั้งแม่งเกิดทุกครั้ง ผมบอกได้เลยนะ star รุ่นใหม่ยุคใหม่เนี่ย อาชีพที่คนจะให้ค่ามากที่สุดอันหนึ่งคืออาจารย์เป็นครูอาจารย์และเป็นโค้ช
อืม
confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเตรียมตัวไว้เลยเนี่ยอย่างอย่างน้องชายผมนี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนได้เลยคือเขาตอนแรกเขาเป็นคนทำร้านอาหารคนหนึ่ง
อืม ใช่ครับ ธรรมดา
ธรรมดาหนึ่งคน
เก็บตัวมากอืมนั่นแหละเก็บตัว
ใช่แล้วก็ โดนแบบก็โดนแบบอะไรอ่ะ
คือคนไม่เห็นค่าเราอ่ะคือคนเขาคิดว่าเราเขาแบบเออคุณ
ใช่
เขาไม่เห็นค่าเราคือเขาไม่ให้เกียรติเราอย่างเงี้ยดังนั้นผมก็เป็นสิ่งผลักดันเลยว่าเฮ้ยฉันมีความสามารถมากมายขนาดนี้ฉันต้องออกมาเป็นแสงสว่างก็เลยเริ่มมาเปิดเพจและให้ความรู้ก็คือ
อืม อืม อืม
ให้ความรู้กับคนทุกคนนะครับทำทั้งคลิปทำทั้งเอ่อภาพต่างๆนานาแล้วคนก็เริ่มติดตามเริ่มมีคนติดตามมากขึ้นเข้ามาติดต่องานโชว์ตัวหรือว่าเป็น
อืม
เอ่องานเข้าไปเป็น วี ไอ พี ให้กับงานนั้นหรือว่าตอนนี้ก็ไปเป็นทั้งอาจารย์ทั้งเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เป็นอาจารย์รับเชิญให้หลายสถาบันครับ
อืม อืม อ่านี่เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะก็ต้องไปที่ปรึกษาด้วย
ใช่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษากับโรงอะไรนะร้านอาหารอันหนึ่งที่ยี่สิบกว่าสาขา
ใช่ครับใช่ครับมีคนเชิญไปครับ
เรื่องนี้ โอเค ไม่ใช่เขาคนเดียวนะลูกศิษย์ของผมอีกคนหนึ่งที่เปิดร้านเสริมสวยก็มีคนแบบโอ้โหเชิญไปเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนะพวกคุณนะถ้าเกิดยังไม่ห้ามเถียงกับตัวเองได้แล้วเลิกเถียงกับตัวเองว่าคุณยัง
อืม
สวยไม่พอหล่อไม่พอรู้ไม่ดีพอรู้น้อยไปรู้มากไปก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งชื่อช่างม่อนช่างม่อน อ่าโอเคตุ้มขอบใจมาก
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่า
ให้ทายอายุหน่อยไหมคะ
ตบมือเขาหน่อย อะไรนะ
ให้ทายอายุหน่อยไหมคะ
<laughs> อ่ะทุกคน มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อช่างม่อนเขาสอนทำอะไรนะ เขาสอน
แต่งรถค่ะ
สอนแต่งรถรถรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็รับออนไลน์ด้วยนะคะ
เออเขาขายหนังสือเล่มหนึ่งพันสองอ่ะขายได้หลายแสน
อย่าเรียกว่าหนังสือ
เออ แล้วเป็นหนังสือแบบเนี้ยแทบแทบจะใหญ่กว่านี้นิดหน่อยคือเย็บเองอ่ะเล่มละพันสองไลฟ์ทีนึงคนดูเป็นหมื่นแล้วก็เขาไม่ได้แบบว่าโอ้โหแต่งตัวอะไรดูดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แต่งตัวแบบธรรมดาของเขาแล้วก็มีเขาตรงเนี้ยไปดูเพจของเขาเดี๋ยวชื่อช่างม่อนเขา
เสื้อยืดขากางเกงขาสั้น
เรื่องเกงขาสั้นเออประเด็นคือเนี่ยทุกคนนะห้ามเถียงกับตัวเองคุณมีเดี๋ยวผมวันนี้ก็จะสอนจะสอนเลยวิธีการที่ผมสอนวิธีการเลยนะวันนี้คุณดูให้จบนะเก้าวงการจะพูดแบบเร็วๆแต่วันนี้ไอ้ value หรือคุณค่าเนี่ยจะสอนวิธีการคุณหาเงินได้เลยเอาแบบคร่าวๆในออนไลน์ด้วยวิชาของคุณเองวิชาที่คุณมีติดตัวอยู่แล้วนะครับฝากแชร์คนละอีกหนึ่งแชร์นะครับฝากแชร์คนละหนึ่ง ฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์โอเคนะครับขอ broadcast ยัง อ่าโอเค thank you ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับตอนนี้กี่แชร์ละ
มันต้องออกไปดูเดี๋ยวนะ
อ่า โอ้อภาพรบอกอาจารย์หล่อมากค่ะขอบคุณมากนะไม่ใช่อภาพรตรงนี้นะไม่ใช่นะ
มีคนถามใครพี่ใครน้องเนี่ย
บอกแล้วไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคุณวันนี้มีเรื่องประกาศอีกเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องที่ผมเป็นซุปตาจารย์แล้วนะครับ จะต้องมีประกาศนะครับว่าผมตัดสินใจแล้วนะว่าปีหน้าผมจะอายุยี่สิบห้านะครับ
อ่า
โอเค จบไหมจบไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณานะครับกรุณา ถ้าคุณอายุสูงกว่ายี่สิบห้า คุณต้องเรียกผมว่า อาจารย์น้องต้น
อื
นะครับจบไหม
ม
เอ๋มันทำไมต้องหัวเราะหัวเราะขนาดนั้นวะเอ๋มันต้องหัวเราะแบบ
มันน่ารักดีค่ะ
อาจารย์น้องต้นนะครับ
หนูจะซ้อมไว้ อาจารย์น้องต้นคะ
เออเออใช่อาจารย์น้องต้นนะครับทุกคนนะครับต่อเป็นหรือว่าซุปตาน้องโจซุปตาน้องต้นนะครับนะซุปตาจารย์น้องต้นนะครับถ้าเต็มยศก็คนหนึ่งเขามีแต่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เขาพยายามเขาพยายามใส่เยอะๆข้างหน้า ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอ่ออะไรนะผอสอผอผออะไรของเขาอะแล้วก็จะตามด้วยชื่อของพี่ก็ซุปตาจารย์น้องต้นพอแล้ว โอเคป่ะอาจารย์อันดับหนึ่งของประเทศอ่ะโอเคผมจะสอนพวกคุณนะครับทำเงินแล้วก็ คุณจะต้องได้อะไรได้เงินได้ชื่อเสียง และได้ความสุขสามอย่างโอเคแล้วได้อิทธิพลด้วยคือเป็นเป็นแสงสว่างเป็นอิทธิพลให้คนรุ่นใหม่สรุปได้อะไรผมวันนี้ผมจะสอนนะคือพูดเดี๋ยวจะพูดเก้าวงการโอเคเปล่าแล้วก็จะ สอนวิธีเลยว่าคุณจะทำยังไงที่คุณจะได้ อะไรได้เงินได้เกียรติ ได้ความสุข และได้อิทธิพล คุณรู้ไหมส่วนใหญ่เนี่ยคนเนี่ย มันเขาจะเขียนเถียงตัวเองว่าว่ามันไม่ได้ทุกอย่างหรอกเนี่ย เนี่ยฉันอยากจะอย่างอย่างอย่างเพื่อนของนิดหน่อยบางคนอาจจะแนะนำแนะ บางคนเนี่ยทนทำงานวิศวะใช่ไหมล่ะทนทำงานวิศวะเพราะอะไร เพราะว่าเขายังแบบรู้สึกว่าเออฉันอย่างน้อยสังคมพอพูดวิศวะปุ๊บสังคมให้เกียรติทันที ใช่ไหมเออถ้าเกิดแบบว่าเป็นครูอาจารย์อาจจะได้ตังค์แต่ก็ใส่เกียรติเหมือนกันแต่ผมต้องการให้คุณได้ทุกอย่างโอเคป่ะแล้ว คุณคุณบอกไปเลยกับตัวเองไปเลยคุณฉันต้องได้ทุกอย่างและมันเป็นไปได้อย่าเถียงกับตัวเองห้ามเถียงผม เพราะสิ่งนี้ถ้าคุณเลิกเถียงนะแล้วคุณมุ่งหน้าอย่างเดียวนะคุณรวยเร็วมากเลยประเด็นของคนส่วนใหญ่มันคือนั่งเถียงอยู่ในใจแล้วก็เดินเอ๊ะมันเป็นไปได้แล้วก็เดินข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังสองก้าวเดินไปหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวเดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าวแล้วมันไปรุ่งได้ไง ลูกศิษย์ของผมที่รุ่งนะคือตัดสินใจเลยตัดสินใจแล้วบอกฉันจะเอาเนี่ยฉันจะรวยฉันจะทำอย่างเนี้ย ผมบอกทางรวยให้แล้วนะ เนี่ยเออ ทำไมวันที่เปลี่ยนใหม่คือวันที่ใหม่ตัดสินใจ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะตอนแรกก็ไม่ไม่เชื่อเหมือนกันว่า
ก็คิดว่าทำอยู่ก็คิดว่าทำแล้ว
อืม อืม
แต่ว่ามันมันไม่ได้ตัดสินใจจริง
อืมใช่ วันนี้คุณตัดสินใจไหมทุกคนไหนเขียนมาซิ นี่น่ารักจังคนใน ไอ จี นะครับมาวันนี้ ไอ จี นี่คนดูเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่เหมือนกัน Youtube นะครับเขียนมาเลยทุกคนเขียนมาบอกผมบอกว่าฉันตัดสินใจฉันตัดสินใจ รวยมากวันนี้นะครับฉันจะต้องได้สี่อย่างคุณบอกผมมาเลยว่าฉันตัดสินใจนะครับเขียนมาเลย คุณสุจินบอกอาจารย์หล่อมากค่ะขอบคุณมากนะครับ ชลดาบอกได้เงินได้ความสุขได้อิทธิพลได้เกียรตินะครับคนส่วนใหญ่เนี่ย อะไรอ่ะเขาไม่กล้าออกกล้องเพราะอะไรเขาไม่กล้า เขาไม่กล้าขายของออนไลน์เพราะอะไรเขากลัวไม่มีเกียรติเขากลัวเพื่อนเขาแบบเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยมึงโน่นนี่แต่เดี๋ยวคุณผมบอกได้เลยยุคนี้เป็นยุคที่ เอ่อ คือไงอ่ะ จริงๆเกียรติเอ้ยอ่า YouTube มันหายไปอยู่ดีเออ ก็กดกด restart มันก็มาใหม่อืมโอเคถึงยังถึง สองพัน ยังฝากแชร์หน่อยนี่แชร์ครบแชร์กี่คนละ
แชร์ค่ะแชร์แชร์แชร์กลุ่มอยู่ค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
เออเขาแชร์กี่คนละ
แชร์ หาหายกลุ่มแชร์หายไปแล้วเนี่ย
อืม เฮ้ยวันนี้หล่อจริงๆว่ะใช่ป่ะไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ชมตัวเองก็ได้ด้วย
ชมเยอะๆภูมิใจ
อืมโอเคเอาละมีเก้า เก้าวงการนะครับทุกคนขอบคุณมากวันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด เค สอนเลย เขียนมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้จดมา อันแรกคือ ขนส่ง ขนส่ง transportation transportation อันนี้ผมไม่ได้ข้อมูลอ่ะต้องบอกก่อนว่าได้ข้อมูลมาจากไหนข้อมูลนี้ก็มาจากเอ่อ เอ่อข้อมูลที่แบบมีงานวิจัยมาแล้วก็ล่าสุดเลยนะอัปเดตแบบว่าอาทิตย์ที่แล้วเลยนะแล้วก็ว่าแล้วก็ไม่ใช่แค่เมืองนอกนะคือบางอันเนี่ยมัน work ในเมืองนอกแต่ไม่ work ในเมืองไทยยังไม่ work ในเมืองไทยโอเคป่ะผมก็ตัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรวบรวมข้อมูลโดยพิจารณาประกอบว่าเมืองนอกเป็นยังไงเมืองไทยเป็นยังไงแล้วคือเมืองไทยบางอย่างมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะบอกตรงอะอย่ายกตัวอย่างเนี่ยมีอันนึงที่จะพูดถึงก็คือ Chat Commerce นะครับผมเพิ่งเพิ่งโพสต์ไปเมืองไทยนี่อันดับหนึ่งของโลกในการขายออนไลน์แบบ conversation เขาเรียก conversation commerce หรือว่า chat commerce นั่นเองก็คือการขายของแล้วมันต้องคุยกันอะเข้าใจว่ามันไม่มีที่ไหนเป็นแบบนี้นะมันแบบว่ามัน คือแมรี่ก็ช้อปปิ้งในเมืองนอกบ่อยนะภรรยาผมมาช้อปปิ้งในอเมริกาบ่อยแล้วผมก็ช้อปปิ้งในอเมริกาด้วยก็ช้อปปิ้งในไม่เคยต้องมานั่งคุยกันนะเขาก็ดูใน Amazon แล้วก็สั่งแล้วก็สั่งกับเครื่องกับสั่งกับเครื่องจักรของเว็บจากเว็บของ Amazon ใช่ไหมก็ one stop shopping หนึ่งคลิกแล้วก็จ่ายเงินเลยจบไม่ต้องมานั่งคุยอะไรเสียเวลา แต่เมืองไทยชอบคุยชอบถามชอบโน่นชอบนี่ชอบเพื่อจะได้ความอะไรอะ ไม่รู้แหละแต่ทุกเดี๋ยวนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอะไรมาช็อปออนไลน์กันหมดแล้วถ้าสั่งทุกอย่างออนไลน์ใช่ไหมอย่างแม่นิดหน่อยยังสั่งออนไลน์เลยใช่ไหม
ใช่
แต่ก่อนไม่สั่งเลย
ไม่สั่ง
แล้วตอนนี้
เต็มบ้าน
เต็มบ้านเลยครับ <laughs> อะไรนี่นิดหน่อยบอกเจอหน้าแพ้เจอหน้าแม่ทีนึงก็หายไป
กล่อง หมดเยอะเลย
อะไรนะ
หมดตังค์เยอะ
เงินหมดตังค์เยอะเจอหน้าแม่หมดตังค์เยอะ <laughs> ใช่เพราะว่าคุณแม่แต่ก่อนเดี๋ยวแต่ก่อนไม่ช็อปออนไลน์ตอนนี้โอ้โหช็อปใหญ่เลยแม่คุณแม่อายุเท่าไหร่
สี่สิบแปด
เนี่ยเฮ้ย
เออ
เอาก็หน่อยนี้หน่อยยี่สิบกว่า
จะจะบอกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เด็กกว่าขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน แม่นิดหน่อยสี่สิบแปดเองเหรอ เฮ้ย ต้องกระจายพี่สี่สิบเก้าทำไมแม่นิดหน่อย
พี่ผิดปกติ พี่ผิดปกติ เออ
นึกว่าแบบแม่แบบห้าสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ
แม่ฟังอยู่เหรอ ขอขอโทษทีนะครับคุณแม่
ไม่เห็นว่าลูกสำเร็จเร็วแล้วรวยไง
ใช่ใช่
ก็ไม่คิด
ไม่ไม่นิดหน่อยหน้าแก่
ไม่ ไม่อะนิดนึกว่านิดหน่อยสามห้า
นิดหน่อยหน้า
นี่ช่วยแล้วนะ ช่วยแล้วนะคะอาจารย์
นิดหน่อยหน้าแก่ไงก็เลย
ใช่นิดหน่อยสามห้าแล้ว
ใช่ใช่
แม่ก็ห้าสิบกว่าก็ไม่แปลก
ใช่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับรอดตัวไปรอดตัว
อาจารย์ทำหน้าตกใจจริงใจจริงจังมากเลยเมื่อกี้
พี่นิดหน่อย
มินิเอ่อนี่ mini star อาจารย์มัน mini star เขาบอก mini star อาจารย์เออ mini star อาจารย์โอ้ยแต่นิดหน่อยมันเป็น star อาจารย์แล้วนะนิดหน่อยเป็น star อาจารย์แล้วนะเขาเพิ่งจัดคอนอะไรนะ สัมมนาของเขาไปนะโอ้โหสองร้อยกว่าคนเลยนะแล้วก็โอ้โหแบบปิดได้เป็นกี่ล้านอะวันนั้นอ่ะโอ้โห
จูจูอะ
ปิดได้เป็นล้าน โอเค เอาละข้อหนึ่งคือ ข้อหนึ่งคืออาชีพวงการนะครับวงการคือวงการขนส่งนะครับ transportation ไม่ว่าจะเป็นขนส่งของเพราะตอนนี้คนสั่งออนไลน์เยอะใช่ไหมก็พวกอะไรโลจิสติกต่างๆเช่นอะไร
เคอรี่
เอ่อ Kerry นะ Kerry ก็ขึ้นมาอย่างแรงแล้วก็มีคู่แข่งเข้ามาเพียบเลยคราวนี้
แฟลช
มีอะไรนะ
แฟลช
Flash ด้วยไม่เคยได้ยินอืม
แล้วก็ที่เป็นแบบคนส่งก็มีแบบ Lalamove Grab อะไรก็ขึ้นมาเยอะแยะ
อ่าโอเคโอเคได้ยินไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งอย่างที่ถ้าเกิดคุณอยากจะ set up business ทำธุรกิจอันนี้นี่คือหนึ่งขุมทองที่ในยุคนี้นะครับ ในต่างประเทศมี list หนึ่งในวงการก็คือเรื่อง real estate นะครับหรือว่าอสังหาริมทรัพย์แต่เราแต่ใน sense ของผมนะในเรื่องคุยกันเรื่องเพิ่งคุยกันเรื่องคอนโดโอ้โหคอนโดที่นิดหน่อยอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ห้องว่างห้องว่างกี่ร้อยห้องนะสองร้อย คอนโดหรูด้วยนะ
ประมาณสี่ร้อยว่างสองร้อยกว่า
ทั้งหมดสี่ร้อยห้องว่างสองร้อยห้องเงียบสนิทอ่ะ
หนูอยู่คนเดียว
นิดหน่อยอยู่คนเดียวอ่ะไม่บอกชื่อแล้วกันว่าที่ไหนนะครับแต่ว่าแถวสาทรนะตรงหัวมุมมันนะตรงหัว
แถวสาทร
<laughs> ไม่บอก
ที่ super luxury
<laughs> super luxury ด้วยนะเออแต่ว่าบอกชื่อชื่อจะบอกบอกบอกตัวอันอันแรกป่ะ
เออด้วยเหรอ
ขึ้นต้นด้วยตัวทีอ่ะขึ้นต้นด้วย
มาถึงขั้นนี้บอกเลยค่ะ
แต่ว่าเหลือสองร้อยเอาอะไรนะว่างสองร้อยห้องแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีคนมาอยู่ด้วยซ้ำนะผมบอกว่าอย่า คิดดีๆนะก่อนซื้อคอนโด คิดดีๆถ้าเกิดคุณจะซื้อมาลงทุนก็คิดดีๆเหมือนกันเช่าเช่าคิดเอ่อถ้าจะบ่อยเช่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ยะไม่ใช่ง่ายนะเว้ยแล้วก็อะไร จะขายก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคิดดีๆโอเค
ค่ะ
หนึ่งวงการขนส่งข้อสองคือ เทคโนโลยี นะวงการเทคโนโลยี แล้วก็เทคโนโลยีก็มีอะไรบ้างอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่นะครับเรายังไม่ต้องไปไกลถึงแบบว่า Facebook Google อะไรไม่ต้องไปแข่งอะไรกันเรื่องนั้นกับเขานะครับ พูดถึงเทคโนโลยี
อะไรที่มันแทนคนได้อะ
อืมใช่
ก็จะเข้ามาแทนหมด
ถูกต้อง
machine
ถูกต้องอะไรที่มันจะมาแทนคนได้อะไรที่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเงี้ยถ้าคุณเป็นเจ้าของคุณก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยอะไรที่มันจะมาแทนคนได้จริงๆวะ อะไรที่มันจะแบบว่าเอ่อทำให้ฉันประหยัดต้นทุนได้มากขึ้นเดี๋ยวนี้ พนักงาน คนที่เป็นเจ้าของกิจการเขาก็จะได้ ผมเชียร์ให้ทุกคนเนี่ย สองพัน กว่าคนเนี่ยไปไปเป็นเจ้าของกิจการให้หมดเลยมันไม่ใช่นี่เป็นยุคนะผมผมบอกได้เลยนะเป็นยุคที่เริ่มธุรกิจได้ง่ายที่สุดตั้งแต่มีมนุษย์มา พูดอีกทีนะผมพูดคำนี้ได้เต็มปากเลยเพราะอ่านมาแล้วอ่านมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ตั้งแต่มีมนุษย์มายุคนี้เป็นเริ่มธุรกิจได้ง่ายที่สุด โอเคไหมอยู่ดีก็เปิดเพจมี Facebook ขึ้นมาได้แล้วก็ทำคอนเทนต์ถึงคนได้แล้วก็ขายของในนั้นเลยไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นจงไปเริ่มธุรกิจซะโอเค เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเทคโนโลยีอะไรที่อะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆจะเป็นที่สนใจกับคนคุณสังเกตไหม งานหนังสือกับงาน mobile อ่ะใครสนใจกว่า get ปะ งาน mobile มี Mobile Expo ใช่ไหมหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ Commart หรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม ในเมืองไทย Commart หรือว่างานหนังสืออันไหนที่แบบอุ้ยอยากดูมากกว่าขนาดผมเป็นคนทำหนังสือเอง <laughs> ฉันอยากจะไป Commart มากกว่าขนาดบริษัทผมหนึ่งในบริษัทผมเป็นเป็นสำนักพิมพ์นะผมไม่ไม่อยากไม่ไปงานหนังสือปีนี้ไม่ได้โผล่ไปเลยอะ <laughs> อยู่โน่นเมืองทองบูธของฉันก็ตั้งอยู่สองบูธนะแต่กูไม่เคยไปเลยพนักงานมันก็งงว่าทำไมอาจารย์บัณฑิตไม่มาเลย ไปอยากจะไปงาน Commart อะไรพวกนี้มากกว่าไปดูมือถือรุ่นใหม่ๆมันเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีแต่ว่า คุณเราจะไปผลิตเองได้หรือก็ไม่ใช่นะเราไม่ใช่ไปแข่ง Facebook Google อ๋อพูดถึงนะพูดถึงผมกำลังจะทำแอปแข่งกับ Youpik โอเคผม ผมกำลังจะทำแอป
เอาอย่าขำสิคะ
อะไรนะ
อย่าขำสิคะ
เออซีเรียสนะซีเรียสนะทุกคนทุกคนรู้จัก Youpik ใช่ไหม ผมกำลังจะทำแอปแข่งกับ Youpik สนใจไหม สนใจไหมมี downline มีอะไรเขาเรียกอะไรนะใต้ใต้เราอะผม downline ใช่ไหม ใครสนใจผมแอปผมจะออกมาแล้วชื่อว่าอะไรไหม ยิกพู สนใจไหมยิกพู พรุ่งนี้กูต้องได้รับโทรศัพท์จาก <laughs> โทรศัพท์อันนี้พูดเล่นนะ
เดี๋ยวเขามาให้เป็นพรีเซนเตอร์เลยอ่ะ
ใครอยากได้แอปชื่อยิกพูยกมือขึ้นพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องได้รับใครเป็นผู้บริหารที่ Youpik โทรมาแน่เลย
เรามาขอบคุณ
เออขอบคุณ
พูดทีดัง
เออจริงด้วย
ใช่
เออโปรโมท Youpik ให้ด้วยไหม
เออ
ไม่เป็นไรอ่ะโอเค
อ่ะวงการที่สาม
วงการที่สามนะครับอันที่สองคือเทคโนโลยี อันที่สามคือดูแลสุขภาพ healthcare อะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพหลายแหละเพราะว่าคนอายุสูงเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ในวงการนี้มันกำลังจะโตขึ้นก็เค้กก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะคนอายุมากแล้วก็อยู่อายุยืนขึ้นแล้วก็ คนเทรนด์ของการดูแลสุขภาพเยอะขึ้นใช่ไหมคนกินอาหารคลีนมากขึ้นอะไรพวกนี้แล้วก็อาหารเสริมอาหารอะไรต่างๆลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งชื่อ หมอเก่ง โคตรเก่งเลยเก่งสมชื่อเลยลูกศิษย์ของผมอายุแค่สามสิบกว่าต้นๆเองโคตรเก่งเลยเปิดโรงพยาบาลเองอ่ะแล้วโรงพยาบาลเขาสำเร็จมากเลยแบบคนคนมาโอ้เขาส่งเรื่อง เออเขาส่งเขาส่งเขาส่งอะไรภาพความสำเร็จของเขามาให้ดูตลอดในไลน์นะแล้วก็ถ่ายภาพอะไรมาโรงพยาบาลเขาสร้างเสร็จก็สร้างเร็วมากเลยแล้วก็มีอะไรหน่วยราชการอะไรก็ไปขอทำ study ทำอะไรกรณีศึกษาอะไรของเขาดังมากเลยนะชื่อหมอเก่งประเด็นคือธุรกิจดูแลสุขภาพนะครับโอเค อันที่สี่คือ อ่า e-commerce และ chat commerce โอเค e-commerce ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ e-commerce คือขายของออนไลน์ใช่ไหมเเป็นเป็นศัพท์เป็นศัพท์หรูๆของ e ขายของออนไลน์ แล้วก็โดยเฉพาะ ครับอันที่สี่ขายของออนไลน์โดยเฉพาะ ใน character ของการ chat commerce นะครับ chat commerce ก็คืออะไรคุยกัน คุยกันนะครับแล้วก็ จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมืองไทยนี่มันมีอาการที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกอย่างหนึ่งคือชอบซื้อของในไลฟ์ ในไลฟ์ชอบมากนะครับใช่จริงๆผมจะเปิดคอร์สอันนึงชื่อว่าอะไรนะ
ไลฟ์ข้างล่าง
ไลฟ์ครั้งละล้านเออผมบอกได้เลยนะไอเงินได้เงินครั้งละล้านนี่ต่อไลฟ์นี่ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะ ผมก็บางผมก็ทำได้หลายครั้งแล้วเกินเรื่องล้านนี่เป็นเรื่องปกติแล้วบางทีสามล้านสี่ล้านก็มี ลูกศิษย์ของผมก็ทำได้ตั้งหลายคนนะครับ
ใช่ หนูก็เคยทำได้
อ่าเอก็ทำได้เหรออ่าเอว่าเอว่าขอโทษที
ใช่ ใช่ แต่ว่าก็ทำได้ ลูกศิษย์อาจารย์นะคะอาจารย์ถ้าถ้าถ้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอว่าเอว่าเดี๋ยวพี่มีพี่มีอันหนึ่งเออไหนๆก็พูดชื่อ ว าย พี ไปแล้วก็
หนูกลัวมากเลยอ่ะ
เอเอว่า
กลัว
ไหนเอว่ามานี่นี่มานี่
เออต้องเข้ากล้องด้วย
ออกไลฟ์ด้วย
เอว่านี่นี่เขานี่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเอว่าไง
ค่ะ
แต่ว่าพวกเราก็เรียกผิดประจำใช่ไหมเพราะว่าเอว่าเอว่ามันแบบสองพยางค์ไงสองพยางค์มันพูดยากไงผมก็เลยเอาว่าเอว่าเอางี้ดีกว่า
ใช่
พี่พี่ว่านะถ้าเกิดพูดเอว่ามันนานเกินไปบางทีพี่ต้องมีชื่อเล่นอันนึงเข้าใจป่ะพี่ตั้งชื่อเล่นให้กันชื่อเอ
ดูสิคะท่าน จะมีใครคิดได้อย่างอัจฉริยะอาจารย์ของดิฉันไหมคะ ดิฉันอุตส่าห์ rebrand มาเป็นเอว่าเพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่มาเจออาจารย์แล้วอาจารย์รู้สึกบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าปรับนิดนึงเนี่ยมันจะปังกว่านี้นะอาจารย์จะปรับให้หมดเลยดิฉันอุตส่าห์ปรับมานะคะจะตั้งชื่อเล่นให้ดิฉันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบใจมากจ้ะ
เอา จริงดิ เอว่านะคะใครเรียกชื่อถูกเดี๋ยวมีรางวัลค่ะ
ถ้าเรียกผิดก็เรียกชื่อเล่นได้นะ
เอ๋
เอ๋ชื่อเดิม
ชอบมุกนี้มากเลย
ใครจะคิดได้วะไม่มีอ่ะ
กวนตีนเขาอะกวนตีนเขาอะมันชอบกวนตีนชาวบ้านอะ
มีแต่คนบอกชอบอาจารย์หัวเราะอร่อยมาก
ก็ไอเราก็เคยคิดภาพไว้ว่าจะเป็น conduct เว้ยแล้วมันน่าจะมีสาวๆเมื่อกี้ตอนตอนเด็กๆฝันไงตอนเด็กอืมกูเป็น conductor โคตรเท่เลยเว้ยแล้วมันก็คนดูเนี่ยมันต้องเป็นสาวๆแต่แต่แต่ตอนเกาหลีเนี่ยคนดูคนดูเป็นสาวๆเยอะนะจริงๆคนดูแต่ถ้าไปอิตาลีไปยุโรปอเมริกานะมีแต่คนแก่เข้าใจไหมแล้วก็ ตอน conduct คอนเสิร์ตเสร็จไอเราก็เคยจินตนาการว่าโอ้โหจะมีคนมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดปรากฏว่าคนแก่เลิกปุ๊บโอ้โหเขาดึกของเขาแล้วว่าสี่ทุ่มเขาต้องนอนแล้วเข้าใจว่า มีที่เดียวอ่ะที่เดียวที่ผมได้รับการปฏิบัติเหมือนซูเปอร์สตาร์คือตอนไปเกาหลีตอนเป็น conductor ที่โอ้โหคนเกาหลีมันบ้า conductor มากเลยนะเด็กๆสาวๆเลยนะสาวๆหนุ่มๆเนี่ยมานั่งดูคอนเสิร์ตเพลงคลาสสิกกันเต็มหมดเลยโอเคนี่นอกเรื่องนิดหน่อย โอเค อ่า คิดถึงไหนวะ
ครูเอว่า
เออ
สวยมากค่ะมีคนชมค่ะอาจารย์อ่านเลย
ครูเอว่าน่ารักกับครูเอว่าอ่ะ อ่ะ
หัวเราะอะไรน้ำตาไหลเลย
น้ำตาน้ำมูกไหลหมดโอเค